ข้อใดประกอบด้วยคำ ประกอบคำด้วยวิธีการเดียวกันทุกคำนะคะกอไก่ให้ข้าทาสกินใจบ้านเมืองมาขอไข่ให้ฝาผนังผ้าขี้ริ้วแล้วก็น้ำแข็ง คอควายให้กันสาด ห่อหมกแล้วก็เข็ดหลาบ งองูให้แก่เฒ่าข่มเหงแก่นสารถ้า ใครตอบข้อไหนกด stop นะคะแล้วก็ ไปลองคิดด้วยตัวเองก่อนว่าข้างบนเนี้ย ข้อไหนดีนะคะที่มีวิธีการเดียวกันนะคะถ้าเลือกอ่ะกลับไป ตอบในข้อความเรียบร้อยแล้วนะคะก็กลับมาที่ดูเฉลยนะคะกับครูแป๋มนะคะมาเฉลยด้วยกันว่าเอ๊ะข้อไหนมันยังไงนะคะอย่างข้าทาส ถ้าเราดูอย่างนี้มันเป็นคำซ้อนหรือคำผสม บางคนอาจจะแบบอือหือเห็นปุ๊บรู้ปั๊บเลยเหรอคะครูถ้าเราเจอแบบฝึกหัดบ่อยๆเราก็จะรู้ว่าอ๋อข้อนี้ใช้วิธีการดูในเรื่องของคำซ้อนกับคำผสมนะคะตรงที่ว่าข้าทาสเนี่ยนะคะ ถ้ามันเป็นคำซ้อนมันก็จะมีซ้อนเพื่อเสียงกับซ้อนเพื่อความหมายอ่ะอธิบายให้เลยสั้นๆนะคะถ้าซ้อนเพื่อเสียงเสียงมันจะใกล้เคียงกันนะคะอาจจะ เป็นแบบ กินข้าวกินปลาหรือแบบว่าคำว่าอะไรดีเป็นแบบ ฝาเฝออะไรอย่างนี้หรืออาจจะเป็นแบบว่า คำที่มันเป็นคำซ้อนเป็นเสียงใกล้เคียงกันถ้ามันเป็น คำซ้อนมันจะมีหลักอยู่ว่าคำซ้อนคือมันจะต้องมีความหมายสองคำเนี้ยหรือสามคำก็แล้วแต่แต่คำที่มันมาผสมกันจะต้องมีความหมายที่ ไม่ใกล้เคียงกันเหมือนกันก็ตรงข้ามกันบางทีครูครูก็จะจำว่าเหมือนกันคล้ายกันตรงข้ามกันมารวมกันเป็นคำซ้อนแต่ถ้าคำผสมคือคำที่มันมีความหมายคนละอย่างแล้วมาผสมกันเกิดความหมายใหม่แต่ความหมายนั้นมันอาจจะมีเค้าโครงความหมายเดิมมาก็ได้นะคะ อ่าอย่าง อย่างถ้า ข้อเนี้ยข้าทาสคำว่าข้าแบบขี้ข้าอย่างเงี้ยเนาะกับทาสทาสรับใช้เนี่ยความหมายมันใกล้เคียงกันแบบเนี้ยมันก็จะเป็นคำซ้อนนะคะส่วนกิน กับใจนะคะใจเนี่ยนะคะกินกับใจเนี่ยมันความหมายมันไม่เหมือนกันไม่ตรงข้ามกันด้วยแล้วก็ไม่คล้ายกันด้วยอย่างเงี้ยคำผสมนะคะเกิดความหมายใหม่คือแบบ ซึ้งอะลึกซึ้งกินใจ นะคะแบบนี้เป็นต้นส่วนคำว่าบ้านกับเมืองบ้านเมืองความหมายใกล้เคียงกันนะพอมารวมกันเกิดความหมายใหม่ที่มันมีความหมายใกล้เคียงกับความหมายเดิมด้วยนะคะบ้านเมืองอันนี้เขาเรียกว่าคำซ้อนเพราะฉะนั้นในกอไก่มันก็จะเป็นซ้อนผสมแล้วก็ซ้อนแต่เขาถามว่า เป็นการประกอบคำด้วยวิธีเดียวกันทุกคำเพราะงั้นข้อกอไก่ก็ตัดทิ้งได้ส่วนขอไข่คือฝากับผนังใกล้เคียงกันนะฝากับผนังนะคะฝาบ้านผนังบ้านอย่างเงี้ยใกล้เคียงกันก็เป็นคำซ้อนส่วนผ้า กับขี้ กับริ้วอ่า แบบริ้วๆ <laughs> เป็นริ้วๆนะคะ ผ้าแล้วก็ขี้ก็คืออึของเราเนี่ยมันคนละความหมายเลยอย่างเงี้ยเขาเรียกคำประสม มารวมกันกลายเป็นผ้าขี้ริ้วนะคะที่เราแบบเช็ดนั่นเช็ดนี่อาจจะเช็ดอะไรอย่างงี้ น้ำกับแข็งอาจจะแบบยังไงก็ไม่แตกนะแข็งมากเลย น้ำกับแข็งคนละความหมายเลยนะคะ มารวมกันอย่างนี้เรียกประสมคำประสมก็จะเป็นขอไข่จะเป็นซ้อนประสมประสมอ่าส่วนคอควายกันกับสาดกันกับสาดน้ำอันนี้ก็เป็นประสมนะคะเพราะคนละความหมายกันเลยห่อห่อห่ออะห่อของแล้วก็หมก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 ไว้หรืออาจจะเป็นแบบหมกที่เป็นหมกปลาหมกปลาซิวปลาสร้อยอะไรเงี้ยก็คนละความหมายก็จะเป็นประสมเหมือนกันส่วนเข็ดหลาบอืมเข็ดเข็ดแล้วหลาบจำแล้วอันนี้ถือว่าใกล้เคียงกันได้ความหมายใกล้เคียงกันก็จัดเป็นคำซ้อนนะคะเข็ดแล้วหลาบจำแล้วแบบนี้นะคะแล้วก็มาดูงองูเมื่อกี้เป็นประสมประสมซ้อนงองูจะเป็นแก่กับเฒ่าความหมายใกล้เคียงกันเป็นคำซ้อนได้คมคมคมคนนี้คมเหงข่มเหงรังแกข่มเหงก็เป็นความหมายใกล้เคียงกันข่มเหงนะคะแล้วก็เป็นแก่นสารอ่ามันเป็นแก่นสารแก่นของมันเป็นสารของมันอืมแก่นก็คือแก่นเรื่องก็ได้เนาะสารที่สื่อออกมาเรื่องนั้นนะคะว่าเออสารที่ต้องการจะสื่อให้คนรู้นะคะแก่นของเรื่องที่ต้องการจะสื่อให้คนรู้ก็จัดเป็นคำซ้อนได้เพราะฉะนั้นข้อนี้ที่เป็นวิธีการเดียวกันก็เลยเป็นข้ององูนะคะเพราะว่าถ้าเกิดบางคนจะบอกว่าอ้าวถ้าเกิดข่มเหงหนูไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะเหงแปลว่าอะไรหนูไม่รู้ก็สามารถย้อนกลับไปดูในกอไก่ขอไข่คอควายก็ได้นะคะว่ามันมันเป็นผสมทั้งหมดไหมมันเป็นซ้อนทั้งหมดไหมแล้วอันที่มันดีที่สุดคือข้ององูหรือเปล่านะคะข้อนี้ที่ครูมองว่ามันดีที่สุดนะคะคือมันเป็นซ้อนทั้งสามคำเลยก็เลยให้เป็นคำที่มีวิธีการประกอบคำขึ้นมาเป็นวิธีการเดียวกันนะคะก็เลยตอบเป็นข้ององูนั่นเองนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าใครตอบถูกบ้างเก่งมากข้อนี้